สวัสดีครับผม enjoy jeffy ครับ สุดชิลต่อครับผมอยู่กันที่ Moon Space จังหวัดอ่างทองครับผม ตรงข้ามวัดม่วง เส้นทางไปวิเศษครับผม อ่าถึงแล้วหน้าร้าน Moon Space ตอนนี้เจมพันห้ารออยู่ด้านในแล้ว โอ้โห บอกเลยครับ ตอนนี้อากาศก็ประมาณ สี่สิบ กว่าองศา บอกเลยว่าสดชื่นครับผมไปกันในร้านกันไหม ในร้านบอกเลย แอร์เย็นเจี๊ยบ นี่ครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ เจมพันห้านั่งรออยู่ข้างใน โอ้โห บอกเลยข้างในแอร์โคตรเย็น อันนี้อะไรเนี่ย
โกโก้เบสิก
โกโก้เบสิกนี่เนี่ย น้ำซุปสตรอเบอรี่ สดชื่นมาก มูนสเปซจังหวัดอ่างทองครับผม ปิดทุกวันจันทร์ เปิด เจ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็นครับผม นี่ครับ ข้างนอกโคตรชิล บอกเลย มุมถ่ายรูปดีมาก ข้างในแอร์เย็นเจี๊ยบ น้ำอร่อย สดชื่นครับ บรรยากาศด้านใน โคตรชิล เมียไปไหนวันเนี้ย
เมียหมกไว้ที่บ้านแล้ว
อ๋อโอเค โอเค